ละครซากุระเรื่อง เมื่อสวนน้ำเปิดใหม่ ฉลองวันปีใหม่ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย วันนี้สวนน้ำเปิดใหม่เขาเขาเขาจะเปิดทำการวันแรกที่นา ก็ฉลองปีใหม่ด้วย โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการจริง โอ้โห ดูดิ โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก จอดรถตรงไหนดีข้างในดีกว่า ตรงนี้มีไฟด้วย อย่าชนรถเขาเด้อ โอ้สวนน้ำของช่องฟุตเนสซากุระเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆมากๆคนขายมาไหนวะ นั่นคนขายมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ก่อนเข้าสวนน้ำอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมซื้อบัตร อย่าลืมซื้อกำไลข้อมือเข้าบัตรสวนน้ำนะครับ กี่บาทคะเจ็ดสิบบาทครับ เด็กหกสิบเจ็ดผู้ใหญ่เจ็ดสิบครับ แล้วก็ค่าล็อกเกอร์อีกสิบบาทครับรวมกันแปดสิบครับ ไปค่ะ โอเค โอเคครับ ค่าล็อกเกอร์เก็บเสื้อผ้าอีกจน คุ้มราคาเหมือนกันเลย เก็บสักแป๊บหนึ่งตึ๊บโอเคปิด ขณะนี้ใกล้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วสวนน้ำ สวนน้ำ Amazing คุเรยาซากุระกำลังจะเปิดตัวภายในเวลาเที่ยงคืนวันนี้ และเที่ยงคืนวันนี้มันดันเป็นเวลาปีใหม่ซะด้วยทำให้สวนน้ำของเรามีการฉลองปีใหม่ และฉลองก็ฉลองเปิดตัวไปพร้อมๆกัน โอ้โห แปลกจังเลย แล้วมานะมานี้ไม่มาหรอเนี่ย เอาทำไมยังอยู่บนไซเดอร์นี่ไง ขณะนี้ใกล้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ฮ่าเดี๋ยวก็ต้องไปจุดพลุอีก ไปเข้าตรงบริเวณจุดพลุก่อนดีกว่า นี่ไงตรงนี้ สระน้ำก็จุดพลุตรงนี้กัน ตรงไหนวะที่เราจุดพลุเมื่อกี้ ตรงนี้ไงขณะนี้ใกล้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วขอให้ทุกคนนับถอยหลังพร้อมกันสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง Happy New Year Oh my god ขอแสดงความยินดีกับสวนน้ำคุเรยาอเมสกับสวนน้ำ Amazing คุเรยาซากุระที่เปิดตัวเป็นวันแรกคือวันนี้ ว้าวพูดสวยมากเลยค่ะ สวนน้ำ Amazing คุเรยาซากุระเปิดตัววันแรกยิ่งใหญ่จริงๆ โอ้ my god ที่เขาเปิดตัวทั้งฉลองงานปีใหม่ทั้งฉลองโหย ตอนนี้ขอเชิญนายกรัฐมนตรีเทศเทศบาลนครซากุระเชิญคุยกับประชาชนครับ ขอบคุณณที่นี้นะครับ ประชาชนเมืองซากุระ ตอนนี้สวนน้ำขอแสดงความยินดีกับสวนน้ำคุเรกับอเมกับสวนน้ำ Amazing คุเรยาซากุระ ซึ่งผมเป็นนายกรัฐมนตรีของเทศบาลนครซากุระ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับสวนน้ำนี้มากๆ ที่มาเปิดตัววันแรกคือวันนี้ทำให้ประชาชนและเด็กๆทุกคนได้มีความสุขกับการเล่นน้ำ ซึ่งขอได้กล่าวขอบคุณจริงๆกับบริษัทกับบริษัท The The Amazing The Amazing คุเรยาซากุระ ซึ่งเป็นบริษัทจัดทำ ขอขอบคุณจริงๆที่ได้ทำสวนน้ำนี้มา เพื่อให้เด็กๆทุกคนได้เจอความสุข ความยิ้ม รอยยิ้มต่างๆ ที่เด็กทุกคนต้องเจอ ขอบคุณณที่นี้จริงๆ ขอบคุณจากนายกรัฐมนตรีเมืองซากุระ ขอบคุณครับอู้ตบมือตบมือ ขณะนี้ขอเชิญทุกคนผมชดเชิญเชิญเล่นได้เลยครับ เพราะตอนนี้ ขอให้ทุกคนเชิญเล่นเลยเลยหูยพิธีเปิดโคตรยิ่งใหญ่เลยอะไรเหรอ ทีนี้ เราเอาตั้งอายุอันนี้เราอายุตั้งสิบปีนะเจ็ดปีขึ้นไปเอาสูงร้อยโอเคเอาสูงร้อยสามสิบอันนี้เจ็ดปีขึ้นไปเราสิบปีแล้วไม่ต้องห่วง โอ้โห นะแล้ว แล้วมานะมานีอายุแปดปีหรือเปล่าเออมานะมานีอายุแปดปีแล้ว พี่เล่นด้วย ได้เลยฮะ โอ้อันนี้สูงขนาดไหนเนี่ย สูงมากเลยฮะผมไม่กล้าเล่นเลยผมสักขาสั่นอยู่ ไม่เป็นไรพี่เล่นให้ดู สามสองหนึ่งโอ้ยผลักพี่มาทำไมวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโคตรแรงเลยโอ้ยเล่นไหนต่อดี ไม่มีไหนไม่ค่อยให้เล่นเลยฮะ โหนี่มีมีลูกบอลด้วยแฮะ สไลเดอร์นี้มันกระจอกจ้องห้อยไปไปเล่นฝั่งนู้นมันดีกว่า ฝั่งนู้นอยากเล่นอ่ะ มันมีสไลเดอร์อันเนี้ยสีม่วงยาวเนี่ยอยากเล่นมากเลยไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า เล่นฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะ แล้วท่านนายกทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ย จุดพลุเสร็จแล้วก็ไปขายบัตรต่อ จุดพลุแล้วก็ท่านนายกคุยอยู่ด้านหลังเมื่อกี้ ห้อยขายบัตรตรงนี้ ขายบัตรต่อ เชิญครับเชิญเชิญเชิญห้อยสงสัยจังเลย มันจะเป็นยังไงสวนน้ำเปิดใหม่ เขาบอกว่ามาเล่นใหญ่กว่า มาเล่นใหญ่กว่าตอนเปิดตัวสนุกนี้ซ้ำอ่ะ จริงเหรอ แต่วันนี้เที่ยงคืนห้าสิบห้านี่นะสวนน้ำก็เปิดถึงตีหนึ่งครึ่งนี่ว่า ลืมไปสวนน้ำเปิดถึงตีหนึ่งครึ่งจะจะไปเล่นแล้วเนี่ยจะไม่ได้ทันปะเนี่ยขอโทษนะครับ นี่ไงเห็นไฟแล้ว โอ้โหเขาเปิดถึงตีหนึ่งครึ่ง ตอนนี้ใกล้ตีหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้เหลือที่เดียว โชคดีมาทันนั่นเรา เฮ้ยจอดจอดให้รถตรงๆเลย โอเค ของเราก็เมื่อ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 วานเรามาเก็บของเผื่อไว้ลูกเกอร์นะ สวัสดีครับขอซื้อกำไลข้อมือหน่อยครับขอไปครับจำนวนเอ่อ จำนวนตอนนี้ห้าหน่วยกี่ปีครับเอ่อเก้าปีโอเคครับ หกสิบบาทครับค่าล็อกเกอร์อีกสิบบาทครับอ๋อครับทึก โอเคขอไปเก็บที่ล็อกเกอร์ก่อนดีกว่า เปิดเก็บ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  ไอ้ย่า พรุ่งนี้มาเล่นอีกดีกว่าที่นี่ไงสนุกน่าดูเลยแฮะ ก็ดูไฟเดี๋ยวมันอะไรมาแรงขนาดนี้วะเนี่ย เขาบอกว่าเราเก้าปีเขาเล่นงี้ได้สิแต่ความสูงแต่ความสูงเราแค่หนึ่งร้อยสิบเองอ่ะ อันนี้อันนี้มันมันก็จริงเราเราอยู่แค่หนึ่งร้อยสิบเองเล่นอันนี้อ่ะโอ้เสียดาย เราสูงแค่หนึ่งร้อยสิบอันนี้อะไรนะ เขาว่ากดหันซ้าเหรอ ทางเข้าทางนี้โอเคลองออกหาหาทางออกดู เอ้ยมีลูกบอลด้วย เฮ้ยสนุกวะ สนุกว่ะสนุกว่ะ มีลูกบอลด้วยโอ้ my god ถึงยังเนี้ยเอ้ย ต้องเจอลูกบอล ลูกบอลเยอะขึ้นเรื่อยๆมีเงินตรงนี้ ลูกบอลมันเยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าทางออกแล้ว ลูกบอลบังอยู่เอาลูกบอลออกไปเอ้ยตูม yes sir เล่นสไลเดอร์อันยาวๆนั่นดีกว่า เดี๋ยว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 สวนน้ำปิดก็จะประกาศทีนึงนะว่าว่าว่าจะปิดกี่โมงแต่ที่เรารู้คือนั่นแน่นอนตีหนึ่งครึ่ง เล่นได้แค่แค่อันเดียวมันเหรอเนี่ยโอ้โหได้ตีหนึ่งก็เลยเครื่องแล้วแฮะ สวนน้ำปิดตีหนึ่งครึ่งแฮะเปิดแปดโมงพรุ่งนี้มาเล่นอีกดีกว่า น่าสนุกน่าดู พ่อเล่นตรงนี้แหละอุ้ย เอ้ย เอ้ยเร็วมาก บูม โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ดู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 จะมาพาฉันข้ามฝั่งฝั่งที่ลึกดีกว่าสวยแล้วฉันว่ายน้ำไม่เป็นซะด้วยอ้า เราลืมดูกฎแล้วว่าอุ้ย เราลืมดูกฎแล้วมันเป็นกฎอะไรมั่งให้ไปดูกฎเลยข้ามวันนี้กันกว่า มีกฎอะไรมั่งเนี่ยกฎของที่นี่ บินไปดีกว่าอะไรนะห้ามฉี่ในสระสองห้ามผลัดกันเล่นน้ำสามล้างตัวทุกครั้งก่อนลงสระสี่ต้องมีใบประกันชีวิตอ๋อใบประกันชีวิตเราเราส่งเข้าไปแล้วนี่หว่า เออวันก่อนวันก่อนเราส่งรูปภาพไปให้ให้ให้ทางสวนน้ำดูได้ไปเลย เล่นได้เล่นได้ แต่ตรงนี้มันเอออยากเล่นสีม่วงใหม่อะสีม่วงมันสนุกมากเลยแฮะ ประกาศอีกครั้ง ทางเราเปลี่ยนเวลาการปิดของสวนน้ำเพิ่มไปเป็นเวลาตีสองซึ่งทำให้ตอนนี้สวนน้ำมันก็ปิดภายในเวลาตีสองขอให้ทุกท่านรีบเล่นน้ำกันให้เสร็จแล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากปลอดภัยเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ท่านเจ็บตัวได้ สวนน้ำปิดตีสองเขาเลื่อนเวลานี่บันไดสไลด์อันนี้ บันไดสายรุ้ง ขึ้นไปเลย แล้วก็เจอสีม่วงเหมือนเดิมโอเคเล่นอันเดิมเนี่ยสนุกดี โอเค วีเอ้ยเร็วมากเร็วมาก โอ้ย ตูม เร็วมากเลยอะ เร็วมาก โอ้มีอันไหนยาวกว่านี้ไหมเนี่ย รู้สึกมีอันนั้นอันเดียวที่มันยาวนะ ลองเล่นไอ้สีนี้ดีกว่าไปเล่นไอ้สีนี้เอานี่มาหน้ากับมานีนี่หว่า มาหน้ามานี ตอนนี้สวนน้ำกำลังจะปิดแล้วขอให้ทุกท่านรีบเล่นกันให้เสร็จแล้วกลับบ้านโดยเร็ว โอเคสวนน้ำใกล้ปิดแล้วแฮะโอเค วี ภูมิสนุกแฮะ ห้องสนุกมาก โอ้ย ตอนนี้สวนน้ำปิดแล้วขอไว้ขอให้ไว้เจอกันใหม่ภายวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อย่ามาเล่นอีกดีกว่าไหม พรุ่งนี้ว่าจะมาเล่นอีกนะแต่มันมาเล่นไม่ได้แล้วแหละ กลับดีกว่า โอเคเอาผ้ามาเสื้อผ้ามาก่อนเก็บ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  โอเคแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดสักแป๊บสักหนึ่งกลับมาแล้วโอ้ย กลับดีกว่า ก็ก่อยฟอกสนุกอีก ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ยพวกนี้เข้ามาเล่นดีกว่าแต่ก็เล่นไม่ได้อยู่ดีอ่ะเบื่อแล้วมาทำธุระอ่ะ เฮ้ย กลับบ้านแล้วก็ได้วะบ้านของทางนี้ แล้วก็ขับกลับบ้านเลยกลับบ้านเราอยู่ไหนวะ จำบ้านตัวเองไม่ได้ บ้านตัวเองอยู่ไหนวะเนี่ย ซอยจินดาเนี่ยซอยจินดา โอเคถึงบ้านแล้วจอดพักก่อนสักแป๊บนึงให้เสร็จแล้วไปไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ชุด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  เอาเสื้อผ้ามาเสื้อผ้าไหนวะ กรึบโอเค ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ลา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 ห้องเปลี่ยนชุดเสร็จกลับดีกว่า เราพาชุดนอนมาเลยเราเราก็ได้ไปทั้งบ้านก็ไม่ต้องอาบน้ำ ว่าเราพาสบู่มาเสื้อผ้ามาแล้วไงก็ได้กลับบ้านต้องอาบน้ำเลย ขอบคุณใช้บริการนะครับโอเคค่ะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้อ่านกฎเลยแฮะ แบบประกันชีวิตเราส่งไปให้เขาแล้วนี่ ก็ว่าอยู่มีเขาเข้าใบประกันชีวิตถ้าเขารับประกันอุบัติเหตุ อืมขับบอกไงก่อนเนี่ย ทางที่นี่ก็แคบซะจริงๆ แต่ก็ขับได้มันก็แหละสวนน้ำของ ช่องฟินเลนสกราซิมันสนุกจริงๆ เบนสไลเดอร์แฮะเห็นเขาว่าเขาสร้างคนเดียวก็น่าเขาก็จริงนะสร้างคนเดียวจริง ห้างก็สนุกดี บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับ เฮ้ยกลับบ้าน ไปกินข้าวก่อนไปซื้อข้าวกินดีกว่า เฮ้ย ไปซื้อข้าวกินเลยที่จอดรถ มีเงินอยู่ห้าพันได้ไปกันแหละซื้อข้าวกินหน่อยค่ะ ข้าวไอ้นี้ไอ้นี้โอเคข้าวกับน้ำโค้กเสร็จแล้ว ขนมปังในบ้านเรามีแล้วก็ค่อยกินที่บ้านเอา เออรถรถติดรถติดรถติดมึงรถรถติดไปแล้วนะเป็นไร ลึบลึบโอเค ขับกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านปุ๊บก็ไปกินข้าวดีกว่า เราซื้อข้าวสำเร็จรูปมา เป็นข้าวอะไรไม่รู้เฮ้ย เป็นข้าวสุ่ม ช่วงนี้ที่ที่ช่วงนี้ที่ประเทศไทยเขาฮิตกัน ข้าวเป็นกล่องสุ่ม ข้าวกล่องสุ่มก็มีข้าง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 ในข้างในกล่องก็จะมีข้าวมีข้าวมาให้เป็นชุดเลยเฮ้ เฮ้ยผัดก็เองข้าวอะไรเนี่ยดูก่อนแฮะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวอะไรไม่รู้แต่ผัดกินดีกว่าก็ได้อิ่มอิ่มอ้อยอ้อยผัดผัดผัด แล้วมาได้ทำไมไม่เอากระเป๋าไปเก็บก่อนวะเนี่ยช่างเหอะหิวข้าวอ่ะ ผัดผัดมาสรุปเมื่อคืนนี้นี่เอง มีไข่ดาวขนมปัง ไข่ดาวขนมปังแฮม เบคอนผักมีผักด้วยมีมะเขือเทศแล้วก็มีซุปให้ โอ้โหสรุปคือเป็นเมนูอาหารเช้าแต่นี่มันกลางคืนแล้วนี่หว่าโอ้ยตายเถอะได้หลับได้นอนไปเนี่ยกินก็ได้ กินดีกว่า อืมอร่อยมาก พ่อยอิ่มแล้ว เข้านอนเลยดีกว่า เอาอันนี้ก็นอนกะว่ากะว่าจะพาไปสวนน้ำไปแต่กลัวหาย กะว่าจะพาไอ้กีตาร์ไปสวนน้ำไปแต่กลัวมันหายก็เลยไม่พาไป นอนดีกว่า ก็จบไปแล้วครับสำหรับละครนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในละครเรื่องหน้านะครับหมุนติ้วหมุนติ้ว